จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถ control ไฟผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวได้แบบนี้ครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือไฟ Tolifo PL หนึ่งร้อย บี และก็ไฟ Tolifo PL หนึ่งร้อย RGB ครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เป็นไฟพกพานะครับที่มีแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็มีความสว่างมากถึง หนึ่งร้อย วัตต์ครับ ก่อนไปดูรีวิวอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ อันดับแรกมาดูเรื่องการดีไซน์ของไฟรุ่นนี้ก่อนนะครับ ไฟรุ่นนี้นะครับก็จะเน้นการออกแบบมาสไตล์เป็นแบบเรโทรคลาสสิกออกแนววินเทจเห็นไหมครับ ด้านข้างเนี่ยจะมีการแปะหนังลงไปแบบนี้ครับ เพิ่มความคลาสสิกลงไปอีกนะ นี่ ตัววัสดุเนี่ยก็เป็นแบบพลาสติกนะครับทำให้มีน้ำหนักที่เบาครับ แล้วก็สามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีครับกำลังไฟของ สอง ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ส่วนค่า ซี อาร์ ไอ เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ค่า ที แอล ซี ไอ อยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับ ก็ทำให้สีเนี่ยมีความแม่นยำเหมาะกับการใช้งานระดับมืออาชีพได้เลยครับ และน้ำหนักของตัวไฟก็เท่ากันอยู่ที่ แปดร้อยสิบแปด กรัมนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับ ชื่อรุ่นของมันเนี่ย พี แอล ก็ย่อมาจาก Palm Light มีขนาดเล็กพกพาง่ายอยู่ในฝ่ามือได้แบบนี้นั่นเองครับ ทั้งสองรุ่นนี้ก็มีขนาดแบตเตอรี่เท่ากันคือ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ ทำให้พอเราชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้งานโดยที่ไม่ต้องเสียบสายเนี่ยได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้ความแตกต่างของไฟแบบ Bi-Color กับไฟแบบ RGB เนี่ยต้องดูตรงไหนนะครับ วิธีการดูง่ายๆดูตรงนี้ครับ ตัวนี้คือตัว หนึ่งร้อย บี หรือว่าตัว Bicolor นะครับ ให้สังเกตที่หน้าไฟแบบนี้ครับ เนี่ยหน้าไฟมันจะเป็นเต็มวงแบบนี้เลยครับ ส่วนตัว RGB ข้างในจะแยกเป็นสองวงเห็นไหมครับ วงแรกจะเป็นไฟแบบ Bicolor ครับ ส่วนวงด้านในเนี่ยจะเป็นแบบ RGB ครับ ต่อมาคือดูด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นตัว Bicolor เนี่ยจะเป็นหน้าจอสีฟ้าแบบนี้ครับ ส่วน RGB เนี่ยหน้าจอจะเป็นสีดำแบบนี้ครับ ส่วนด้านอื่นนะครับไม่แตกต่างกันเลยครับ ดีไซน์เหมือนกันเป๊ะเลยครับ อันนี้ก็เป็นด้านล่างนะครับ ซึ่งในเซตที่เขาให้มานะครับก็จะมีตัวไฟ มีตัวโคม reflector และก็ตัวกระจายแสงแบบนี้ มีด้ามจับไฟ แล้วก็มีสาย Type C แถมมาให้ครับ ซึ่งเราสามารถใช้อะแดปเตอร์ พี ดี สามสิบ วัตต์ชาร์จกับไฟพวกนี้ได้เลยครับ สิ่งที่พี่เล้งชอบมากที่สุดของไฟตัวนี้คือมันมีแอปทำให้พี่เล้งทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้นเลยครับ ซึ่งในคู่มือไฟก็จะมีการบอกวิธีการติดตั้งต่างๆเสร็จสรรพอย่างละเอียดเลยนะครับ วิธีการแค่ดาวน์โหลดแอป Link Light มาก่อนนะครับ จากนั้นก็เพิ่มตัวไฟเนี่ยเข้าไปในแอปนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ control ทุกอย่างผ่านตัวแอปได้หมดเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นเซตไฟทั้งหมดที่นำเข้าโดยบริษัทซีต้านะครับ ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าเดียวกันกับ Ulanzi Thailand นะครับ ในเซตก็จะมีไฟ Tolifo หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ในส่วนของตัวไฟเนี่ยจะเป็นเขี้ยวแบบ mini Bowens นะครับ แล้วในเซตก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ Bowens นะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้กับอุปกรณ์กระจายแสงขนาดใหญ่ได้นะครับ พอไปติดกับตัวกระจายแสงขนาดใหญ่เนี่ย มันทำให้ได้แสงที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับในเซ็ตก็ยังมีขาตั้งไฟ Tolifo ซี ที แซด สองหนึ่งศูนย์ อีกด้วยครับ ซึ่งตัวนี้นะครับวัสดุจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์โดยตรงครับทำให้น้ำหนักเบามากนะครับ ขนาดก่อนยืดเนี่ยจะยาวเพียงแค่ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แต่พอเรายืดสูงสุดเนี่ยจะสูงถึง สองร้อยสิบ เซนเลยครับ น้ำหนักเพียงแค่ แปดร้อย กรัมนะครับ แล้วก็สามารถรับน้ำหนักไฟได้สูงสุดถึง สอง องจุดห้า กิโลกรัมครับ และในเซ็ตก็จะมีกระเป๋า Tolifo แบบ carry bag ตัวนี้ครับ ซึ่งเอาไว้ใส่ไฟ ใส่ตัวกระจายแสง ใส่ตัวโคมนะครับ ใส่ตัวด้ามจับ แล้วก็เป็นสาย Type C นะครับ พี่เล้งก็แอบเสียดายนิดนึงครับ เพราะตัวกระเป๋าไม่ได้ออกแบบมาให้ใส่ตัวอะแดปเตอร์ Bowens นะครับ มันจะได้เป็นเซตอยู่ในกล่องเก็บไม่ง่ายครับ ถ้ามีช่องเก็บตัวเมาส์ Bowens แบบใหญ่ได้เนี่ยบอกเลยว่า perfect จริงๆครับ และนี่ก็เป็นเซตพกพานะครับ จะมีตัวกระเป๋า carry bag แบบนี้ แล้วก็มีตัวขาตั้งไฟที่มาพร้อมกระเป๋าเช่นกันครับ ทีนี้ในส่วนของการใช้งานไฟแต่ละตัวนะครับ พี่เล้งจะเริ่มจากตัวไฟ Tolifo PL หนึ่งร้อย บี ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมานะ ทีนี้มันจะมีเลขสิบตัวนี้คือให้เราหมุนปลดล็อกตรงนี้ครับนี่ พอหมุนปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับเนี่ยไฟถึงจะใช้งานได้นะครับ ในส่วนของการปรับอุณหภูมิสีนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน ก็คือบิดลงไปแบบนี้นะครับ จะเป็นแสงสีเหลืองนะ เนี่ยแล้วก็ไล่กันไปสูงสุดอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เคลวิน ที่เป็นแสงขาวแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นการปรับ dim กำลังไฟนะครับ ตอนนี้คืออยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็ปรับเร่งขึ้นไปได้เลยครับ แบบนี้นะครับ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือสว่างมากนะครับตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิดต้องการปรับ dim แสงเร็วๆเนี่ยก็กดลงไปตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ยมันจะเริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วไล่ขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนปุ่มนี้ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือการปรับเอฟเฟกต์ของไฟนะครับ พอเรากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะไปที่โหมด เอฟเฟกต์ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมี สิบสอง รูปแบบนะ ตอนนี้อยู่ที่ เอฟ หนึ่ง ก็คือ เอฟเฟกต์ ที่หนึ่งนะครับ เราก็สามารถไล่ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ย อ่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ส่วนเลขด้านหลังนะครับ จะเป็นความถี่ในการกระพริบของไฟ เอฟเฟกต์ แต่ละตัวนะครับ สมมติพี่เล้งมีการปรับไปที่โหมด อ่า สิบเอ็ด แบบนี้นะครับ แล้วพี่เล้งกดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะกระพริบใช่ไหม ให้เพื่อนๆบิดตัวนี้ครับ เนี่ยมันจะปรับความถี่ได้ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง เก้า แบบนี้นะครับ คือถี่กระพริบเร็วสุดนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ไฟจะกระพริบเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการปรับด้วยความถี่น้อยๆนะครับ ก็ไปที่เลขหนึ่งแบบนี้ครับ เนี่ย มันก็จะค่อยๆ dim ไฟตามเอฟเฟกต์ลูกเล่นแต่ละโหมดของมันนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับ dim กำลังความแรงของเอฟเฟกต์ได้เช่นกันนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ตรงนี้นี่คือส่วนของเอฟเฟกต์นะครับ พี่เล้งกดกลับไปครั้งหนึ่งก็จะกลับไปที่โหมด ซี ซี ที โหมดนะครับ ก็คือเป็นโหมด Bi-Color นะครับส่วนปุ่มที่สองตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มการเชื่อมบลูทูธนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมตัวไฟเนี่ยให้เราสามารถสั่งการผ่านมือถือได้นะครับ ซึ่งเราใช้แอป Link Light นะครับ ในคู่มือจะมีการบอกการติดตั้งแอปอย่างละเอียดเลยนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการเชื่อมบลูทูธเรากดค้างเอาไว้สองวิแบบนี้ครับ นี่มันจะกระพริบแบบนี้ แล้วก็ไปเปิดแอปในมือถือก็จะสามารถเชื่อมการใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มการปรับพัดลมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีการเปิดพัดลมแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเปิดกำลังไฟได้เต็มที่สูงสุดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยกดปิดโหมดพัดลมนะครับ มันก็จะใช้กำลังไฟได้สูงสุดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็นการช่วย save ตัวไฟเนี่ยไม่ให้ไฟเราทำงานหนักร้อนจนเกินไปนั่นเองครับ ซึ่งไฟตัวนี้ให้กำลังไฟ ร้อย วัตต์แล้วนะครับ แต่ตัวสุดท้ายตัว Max ตัวนี้เนี่ยพอพี่เล้งกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะยิ่งสว่างขึ้นไปอีกครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันสว่างสูงสุดถึงกี่วัตต์นะ แต่เป็นว่าพอกด Max แล้วเนี่ยมันจะสว่างขึ้นอีกแล้วกันนะครับทีนี้มาดูตัวที่สองครับ การใช้งานตัว PL หนึ่งร้อย RGB นะครับ ก็หลักการในการคือต้องเปิดสวิตช์ขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราหมุนตัวปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม knob เนี่ยขึ้นไปนะครับ จนถึงศูนย์แบบนี้ครับ มันถึงจะสามารถเปิดการใช้งานไฟได้นะครับ ก็เป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้เราไปเผลอเปิดไฟโดยไม่รู้ตัวนะครับ อาจทำให้กระเป๋าของเราไหม้นะครับ หรือทำให้ตัวไฟเนี่ยแบตหมดก่อนได้ใช้งานจริงนะครับ ในส่วนของการปรับเมนูต่างเนี่ยตัว RGB ก็จะไม่ค่อยต่างกับตัว Bicolor นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการปรับอุณหภูมิสีนะครับ ตัวนี้เป็นการปรับ dim กำลังไฟนะครับ แล้วเท่าที่พี่เล็กสังเกตดูนะครับ คือตัวการปรับ dim เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดเลยครับ ปรับปุ๊บมันจะขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้นจริงๆนะ ทีนี้ก็ปรับไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยก็จะเห็นความสว่างแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิสีเหมือนกันนะครับ อ่ะพี่เล้งก็ปรับไปที่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวินนะครับ ก็จะเป็นแสงสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปสูงสุดที่ หกพันห้าร้อย เคลวิน เป็นแสงขาวเช่นกันครับ ส่วนตัว dim ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจากตัว Bicolor เล็กน้อยครับ พอไปเล่นกดหนึ่งครั้งนะครับ ปุ๊บนี่มันจะไปที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือเป็นการปิดการใช้งานไปเลยครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ กดอีกครั้งหนึ่งไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดอีกครั้งหนึ่งไปที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับ ทีนี้ในส่วนของเอฟเฟกต์ของตัว RGB เนี่ยจะแตกต่างจากตัว Bicolor นะครับ ก็คือตัว RGB เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์มาถึง ยี่สิบ แบบครับ ในขณะที่ตัว Bicolor เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์มาแค่ สิบสอง แบบเท่านั้นนะครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ เนี่ยจะเข้าสู่โหมดเอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งพี่เล้งเนี่ยชอบใช้โหมด สิบเก้า ตัวนี้นะ เป็นการโหมด dim ไฟไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพี่เล้งก็ตั้งความถี่ไว้ที่ เก้า นะครับ ก็คือให้มันตั้งไฟกระพริบเนี่ยให้มันเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับความถี่ตัวนี้ได้ครับ ด้วยการกดลงไปหนึ่งครั้ง อ่า แล้วก็ปรับลงไปที่ หนึ่ง แบบนี้ครับ มันก็จะกระพริบช้าลงครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เล่นเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นทีมวิดีโอนะครับ หรือว่าเป็นครีเอเตอร์ที่ต้องการลูกเล่นเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ บอกเลยว่าตัว Tolifo PL หนึ่งร้อย RGB เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากกว่าตัว Bicolor นั่นเองครับ โอเค ไปเล่นกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่โหมด ซี ซี ที แบบเดิมนะครับ ตัวที่สองตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการเปิดปิดพัดลมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆกดปิดพัดลมแบบนี้ มันก็จะเหลือกำลังไฟให้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนตัว Bicolor นะครับ ส่วนถ้าเกิดต้องการเชื่อมต่อไฟกับตัวมือถือของเราครับ ผ่านแอป Link Light เนี่ย ก็ให้เรากดค้างลงไปแบบนี้ครับ สองวิ มันก็จะกระพริบแบบนี้ครับ แค่นี้เราก็จะสามารถที่จะเชื่อมการทำงานระหว่างตัวมือถือกับตัวไฟได้แล้วครับ ต่อมาตัว เอช เอส ไอ ตัวนี้ครับ มันก็จะเข้าสู่โหมด RGB นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถได้ปรับ hue ตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเฉดสีไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบ เฉดสีแบบนี้นะครับ แล้วก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับ ส่วนถ้าเกิดต้องการปรับความเข้มของแสงเนี่ย ก็กดตรง saturation กดลงมาหนึ่งครั้งแบบนี้ครับ ตัว saturation ก็จะกระพริบแบบนี้ ให้เพื่อนๆก็ปรับความเข้มของแสงได้เลยครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะ ส่วนถ้าเกิดต้องการปรับความสว่างก็สามารถ dim จากฝั่งนี้ขึ้นมาได้เลยครับ เห็นไหมครับ ซึ่งพัดลมเนี่ยก็จะขึ้นทันทีว่าพร้อมทำงานนะครับ มันจะทำงานเวลาที่มันร้อนนะครับ ซึ่งจากที่พี่ได้ลองใช้งานจนมันร้อนนะครับ รู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างเบานะ ยิ่งคนที่ทำงานสายวิดีโอนะครับ แล้วก็มีการใช้ไมโครโฟนเนี่ย บอกเลยว่าเสียงไม่มีทางเข้าแน่นอนครับ แล้วก็ตัว Max ตัวนี้นะครับ เวลากดหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ มันก็จะสว่างขึ้นกว่าเดิมเช่นกันนะครับ และในส่วนการชาร์จไฟนะครับ เราสามารถใช้สาย Type C เนี่ยเสียบชาร์จได้เลยนะครับ ซึ่งหัวชาร์จเนี่ยจะต้องเป็นตัวอะแดปเตอร์แบบ พี ดี สามสิบ วัตต์นะครับ หรือใช้อะแดปเตอร์สาย เอ ซี แบบกลมก็สามารถใช้งานชาร์จได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ไปดูความสว่างสูงสุดนะครับ ตัว PL หนึ่งร้อย บี เนี่ยพี่เล้งเปิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่เล้งก็มีการตั้งห่างประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็จะได้ค่าความสว่างอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าลักซ์นะครับ ประมาณ สี่พันสี่ร้อย ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดพี่เล้งมีการกดตัว Max ตัวนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถอัพไปถึงได้แค่ไหนนะครับ จาก สี่พันสี่ร้อย มันเด้งขึ้นมาไปอยู่ที่ หกพัน สี่ เยอะมากเลยครับ มันอัพขึ้นไปสูงมากนะครับ ทีนี้มาดูตัว RGB นะครับ พอเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความสว่างสูงสุดของลักซ์จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย ลักซ์ได้นะครับ ทีนี้มาดูซิว่าถ้าไปเล่นกดตัว Max เนี่ย มันจะดันไปสูงสุดได้กี่ลักซ์ครับผม อ่า ประมาณ ห้าพันสองร้อย ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากดตัว Max เข้าไปเนี่ย มันสามารถดันไฟจาก สามพัน กว่าเนี่ย ขึ้นไปถึง ห้าพันสองร้อย ได้เลยนะครับ ก็คือเกือบเท่านึงนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าใครต้องการความสว่างมากๆในการใช้งานเนี่ย แนะนำเป็นตัว หนึ่งร้อย บี นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครต้องการสีสันเยอะๆเนี่ย ก็ต้องไปตัว หนึ่งร้อย RGB ตัวนี้ครับ ทีนี้มาทดสอบแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์กันนะครับ ว่าถ้าเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะใช้ได้นานแค่ไหนครับ พี่เล้งก็เริ่มตั้งแต่ตอนบ่ายสองโมงสิบนาทีนะครับ ในส่วนอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด องศานะ ก็ไม่ร้อนเกินไปนะครับ ทีนี้ตัว หนึ่งร้อย บี ก็ดับไปก่อนนะครับ ดับที่ช่วงเวลา สามโมงสิบเจ็ด นาทีนะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก เจ็ด นาทีครับ หลังจากนั้นแป๊บเดียวครับ ตัว PL หนึ่งร้อย RGB ก็ดับตามเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้ได้นานประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีครับ ทีนี้มาลองเปิดไฟแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับว่าจะนานแค่ไหนครับ พี่เล้งก็เริ่มตั้งแต่ตอนบ่ายสองโมงทั้งสองเครื่องนะครับ ตัว PL หนึ่งร้อย บี นะครับ สุดท้ายก็จะไปดับตอนช่วงเวลา สามทุ่มสี่สิบ ครับ ก็คือใช้ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สี่สิบ นาทีครับ ก็คือเกือบ แปด ชั่วโมงเลยนะ ยังไม่พอครับ ตัว PL หนึ่งร้อย RGB เนี่ยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์สุดๆครับ ตัวนี้ดับตอนเที่ยงคืนครึ่งครับ ถ้ากับว่าตัว ร้อย RGB เนี่ยใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ ชั่วโมง สามสิบห้า นาทีครับ สิบ ชั่วโมงครึ่งครับเพื่อนๆ บอกเลยว่ายาวนานมากเลยนะ ในส่วนการชาร์จแบตนะครับก็ใช้ตัวสาย Type C คู่กับตัว พี ดี สามสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งครับ ทีนี้มาดูวิธีการเชื่อมต่อตัวแอปกับตัวไฟนะครับอันดับแรกให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดแอป Link Light ลงในมือถือแบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นกดเข้าไปที่แอปเลยนะครับพี่เล้งก็จะเพิ่มไฟทีละดวงนะครับเริ่มจากตัว หนึ่งร้อย บี ก่อนนะครับพี่เล้งก็จะกดตรงนี้ค้างครับ ให้มันกระพริบแบบนี้นะครับจากนั้นไปที่มือถือกด Add Device ตรงนี้ครับ ให้มัน search หาแป๊บนึงนะครับ มันจะขึ้นมาในระบบคือตัวนี้ครับให้เรากด Add เข้าไปเลยครับจากนั้นก็รอมาสแกนแป๊บหนึ่งนะครับมันจะทำการสแกนเพื่อหาไฟดวงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ตัวแอปมันเจอไฟแล้วนะมันก็เพิ่มเข้ามาในแอปเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นพี่เล้งก็กดคำว่า Done เลยครับ ตอนนี้เราสามารถควบคุมไฟได้แล้วนะครับทีนี้ไฟเนี่ยยังไม่เปิดความสว่างนะพี่เล้งจะลองเร่งขึ้นมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถควบคุมตัวไฟผ่านมือถือได้แล้วนะครับปรับอุณหภูมิสีก็ปรับได้หมดเลยครับ แบบนี้เห็นไหมครับ นี่ หรือจะปรับเป็นเซตค่าสีที่เขามีไว้ให้แบบนี้ก็ได้ครับ สามพันสองร้อย เค สี่พันสี่ร้อย เค หรือจะเป็น ห้าพันหกร้อย เค นะครับหรือจะไปที่โหมดเอฟเฟกต์แบบนี้ครับเราก็สามารถที่จะเลือกปรับเอฟเฟกต์ที่ต้องการได้เลยครับ แบบนี้เห็นไหมครับนี่ ปึ๊บ ทีนี้ถ้าต้องการออกจากโหมดเอฟเฟกต์เนี่ยก็กดแค่ตัวไว้ตัวนี้ครับมันก็จะกลับมาที่โหมด ซี ซี ที เหมือนเดิมแล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้พี่เล้งจะกดปิดไปก่อนนะครับอ่ากดปิดไปก่อนนะครับตอนนี้นะครับพี่เล้งจะเชื่อมไฟตัว หนึ่งร้อย RGB เข้ามาในมือถือเหมือนกันนะครับวิธีการก็จะกดถอยออกมาครับจากนั้นเนี่ยก็จะกดเพิ่มตัวบวกตัวนี้นะครับแล้วก็กด add device เข้าไปครับจากนั้นก็ไปเลือกที่ พี แอล หนึ่งร้อย RGB ตัวนี้ครับแล้วก็กด confirm screen flashing reminder ทีนี้นะครับอย่าลืมกดตัวนี้ครับ ค้างไว้สองวินาทีนะครับตัวปุ่มบลูทูธตัวนี้นะเสร็จปั๊บเนี่ยเรากด next เลยครับมันก็จะทำการสแกนหาไฟตัว หนึ่งร้อย RGB ตัวนี้นะครับอ่าเพื่อนๆก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้มันก็เจอไฟตัว หนึ่งร้อย RGB เรียบร้อยแล้วครับพี่เลี้ยงก็กด done เรียบร้อยครับตอนนี้มันก็จะเพิ่มไฟสองดวงนี้เข้ามาในระบบแล้วนะครับทีนี้พี่เลี้ยงก็สามารถควบคุมไฟจากมือถือได้เลยครับพี่เลี้ยงก็จะปรับความสว่างขึ้นมาก่อนครับปรับที่ตัว int ตัวนี้นะครับขึ้นมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับปึ๊บแบบนี้ตอนนี้ก็สามารถที่จะ control ทุกอย่างผ่านมือถือได้หมดเลยนะครับหรือจะไปโหมดปรับสี RGB เนี่ยก็ไปที่ Color ตรงนี้ครับทีนี้เรายังไม่ได้เปิดตัว int หรือว่าความสว่างนะครับพี่เลี้ยงก็จะดันขึ้นมาก่อนครับ สักห้าสิบนะครับ ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็สามารถที่จะปรับวงล้อเฉดสีตามที่ต้องการได้เลยครับเห็นไหมครับเวลาเราปรับไปเฉดสีไหนเนี่ยมันก็จะวิ่งตามทันทีครับก็ถือว่าทำงานตอบสนองได้เร็วมากนะครับตัวนี้นะหรือจะเป็นโหมดเจลตัวนี้ก็จะเป็นโหมดเจลสีของทางเมืองนอกนะครับจะเป็นพวกรีกับลอสโก้นะครับหรือเป็นโหมดเอฟเฟกต์ครับเพื่อนๆสามารถปรับได้เลยนะครับซึ่งตัว RGB เนี่ยจะมีโหมดเอฟเฟกต์ให้เล่นยี่สิบแบบนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกปรับจากในมือถือได้เลยเช่นกันนะครับ และนี่ก็เป็นข้อดีมากๆของไฟ Tolifo รุ่นนี้เลยครับ ทีนี้พี่เล้งก็ลองเอาไฟสองตัวนี้เนี่ยไปใช้งานจริงมาครับดูซิว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ ทีนี้พี่เล้งก็ลองไปใช้งานจริงมานะครับก็เอาไฟตัว หนึ่งร้อย RGB นะครับใช้คู่กับตัวขาตั้งไฟ Tolifo ซี ที แซด สองหนึ่งศูนย์นะครับพี่เล้งก็ลองไปถ่ายอินฟลูเอนเซอร์ในงานงานหนึ่งมาครับซึ่งพี่เล้งก็เอาไฟไปใช้งานคนเดียวนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นไฟที่มีขนาดเล็กเบาพกพาง่ายนะแล้วด้วยความที่มีแบตเตอรี่ในตัวเนี่ยมันทำให้สามารถทำงานได้คนเดียวได้สะดวกเลยครับซึ่งจริงๆเวลาถ่ายพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ไฟเนี่ยมันก็จะเกิดเงาใต้ตานางแบบเยอะนะครับแต่พอใช้ไฟแบบนี้มาช่วยเนี่ยมันก็ทำให้เงาใต้ตามันลดลงครับแล้วก็ใบหน้าของนางแบบเนี่ยจะดูสว่างสวยขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้พี่เลี้ยงก็เอาไฟไปลองใช้งานที่เชียงใหม่มาครับซึ่งเป็นช่วงตรุษจีนพอดีนะครับก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะไปเจอน้องสองคนครับก็คือน้องยูกับน้องช่างภาพคือน้องปุณนะครับน้องสองคนนี้นะครับก็เป็นสายคอสเพลย์โดยตรงนะพี่เลี้ยงก็เลยลองเอาไฟตัวนี้ให้น้องใช้งานดูนะครับซึ่งน้องเองก็ค่อนข้างประทับใจในไฟตัวนี้นะครับเพราะว่าไฟมีความสว่างมากแล้วก็สามารถที่จะใช้มือเนี่ยถือถ่ายแบบนี้ได้เลยครับเห็นไหมครับว่ามันสะดวกมากจริงนะแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิสีได้ง่ายครับทำให้เราสามารถ control แสงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและนี่ก็เป็นภาพที่ลิง snap ถ่ายมาด้วยไฟตัวนี้นะครับจะเห็นว่าพอใช้ตัวกระจายแสงตัวนี้นะครับก็ทำให้นางแบบเนี่ยดูหน้าใสดูเนียนผ่องขึ้นมาเลยครับแต่ถ้าเกิดใครมีผู้ช่วยต้องการให้แสงมาดูใสดูเนียนกว่านี้เนี่ยก็แนะนำเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้กับตัวกระจายแสงแบบใหญ่ครับมันจะทำให้ได้แสงที่สวยมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากนั้นนะครับพี่เล้งก็เอาไฟเนี่ยไปถ่ายรีวิวอาหารนะครับซึ่งก็ใช้เป็นตัวไฟ หนึ่งร้อย RGB นะครับซึ่งพอเราใช้ไฟ RGB เนี่ยจะเห็นว่ามันสามารถปรับลูกเล่นปรับสีปรับแสงได้เยอะมากนะครับแต่พอตอนถ่ายจริงเนี่ยพี่เล้งก็มาใช้โหมด ซี ซี ที นะครับซึ่งเป็นโหมดที่ปรับอุณหภูมิสีด้วยตัวเองนะครับก็ใช้ที่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวินเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับเพราะบรรยากาศแสง ambient ในร้านเนี่ยเป็นสีเหลืองหมดเลยครับถ้าเกิดว่าเราใช้แสงขาวเนี่ยบางทีมันอาจจะโดดเกินไปครับและพี่เล้งก็ต้องการให้สีของการย่างเนื้อต่างบนเตาเนี่ยออกเป็นสีโทนส้มโทนเหลืองแบบนี้เหมือนกันครับ ก็เลยเลือกปรับเป็นแบบอุณหภูมิ สองพันเจ็ดร้อย เคลวินแบบนี้ครับ และข้อดีของการเซตค่าแสงแบบนี้เนี่ยมันทำให้คลิปเนี่ยดูเข้ากับบรรยากาศในร้านมันดูไม่โดดออกมานะครับ ที่สำคัญนะครับสีเหลืองเนี่ยมันทำให้อาหารดูน่ากิน แล้วก็จะทำให้ grading สีง่ายอีกด้วยครับ นอกจากนั้นพี่เล้งก็ยังเอามาใช้งานในการไลฟ์สดนะครับ ซึ่งพี่เล้งก็เอาตัว หนึ่งร้อย บี เนี่ยตัว Bi-Color อยู่ด้านหน้านะครับใช้เป็นแสงขาวนะ แล้วก็ใช้ตัว หนึ่งร้อย RGB เนี่ยส่องเข้าฉากหลังแบบนี้นะ ซึ่งเป็นการช่วยทำให้background พี่เล้งเนี่ยมีสีสันครับ พี่เล้งก็ใช้เทคนิคนี้บ่อยในการไลฟ์สดนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าพี่เล้งเนี่ยชอบไฟที่ไม่ต้องมีการเสียบสายแบบนี้มากนะ เพราะการเสียบสายไฟต่างๆนะครับถึงแม้อยู่ในสตูดิโอเนี่ยมันค่อนข้างเกะกะครับ และเผลอๆอาจจะไปสะดุดสายทำให้ไฟล้มได้ครับพอไม่มีสายแบบนี้มันก็ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ รวมไปถึงการใช้งานนอกสถานที่นะครับเวลาไม่มีสายแบบนี้มายุ่งเนี่ยมันทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นจริงๆครับ และนี่คือไฟ Tolifo PL หนึ่งร้อย บี แล้วก็ Tolifo PL หนึ่งร้อย RGB ครับ ทีนี้ระหว่างตัว PL หนึ่งร้อย บี ที่เป็น Bi-Color กับตัว PL หนึ่งร้อย RGB เนี่ยเราควรเลือกแบบไหนนะครับ พี่เล้งก็แนะนำแบบนี้ครับ ถ้าเกิดคุณเป็น Content Creator ที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการเล่นลูกเล่นเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เน้นแค่ต้องการแสงขาวโดยตรงนะครับ พี่แนะนำว่าไปตัว หนึ่งร้อย บี ก็เพียงพอแล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถปรับเป็นแสงเหลืองได้ ปรับเป็นแสงขาวได้ แค่นี้ก็เพียงพอครับ ส่วนใครที่เป็นสายวิดีโอหรือว่าสาย creator โดยตรงเนี่ยต้องการเนี่ยเพิ่มลูกเล่นในงานวิดีโอของเรานะครับ ต้องการสร้างซีนต่างๆ โดยใช้สีสันเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยแนะนำเป็นตัว RGB ครับ เพราะตัวนี้เพิ่มไปแค่ไม่กี่บาท แต่ทำให้เราสามารถตอบโจทย์ในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกแบบ Bi-Color หรือว่าเลือกแบบ RGB นั่นเองครับ ที่พูดถึงข้อเสียของไฟ สอง ตัวนี้นะครับ พี่ได้ขอให้เป็นตัว หนึ่งร้อย RGB แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะ สิ่งที่พี่ไม่ชอบสุดคือเรื่องนี้ครับ เวลาเปิดโหมด RGB นะ ด้านหลังครับ ตัวหนังสือเนี่ยมันตกขอบ นี่คือสิ่งที่พี่ไม่ชอบอย่างเดียวครับ อย่างเดียวจริงๆนะ อย่างอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ เหมือนตัวที่เป็นสกรีนสีดำเนี่ยนะครับ มันขึ้นไปชนขอบตัวเลขมากเกินไปนะ เออ พี่เลี้ยงไม่ชอบเรื่องนี้เรื่องเดียวครับ นั่นแหละ แต่ส่วนอื่นเนี่ยพี่เลี้ยงโอเคหมด ไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่ติดขัดในการใช้งานนะ แค่ไม่ชอบในการดีไซน์ตัวเลขนิดเดียวแค่นี้เองครับ ดูรีวิวถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่เลี้ยงได้นะครับ และที่สำคัญไฟตัวนี้ก็นำเข้าโดยบริษัทซีต้านะครับ ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าเดียวกันกับ Ulanzi Thailand ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้สินค้าที่เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีประกันให้สูงสุดถึง สอง ปีเต็มด้วยครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการช่างภาพหรือว่าต้องการเรียนถ่ายภาพเนี่ย ก็สามารถทัก inbox ไปได้ที่ Arthur Studio รับถ่ายภาพสอนถ่ายภาพ Masterclass by Arthur ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ